ค่ะนะคะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาตามต่อสูตร
ทุกมือก็ต้น ทุกมือก็ได้ บ้านเพิ่นสิบ่ขึ้นให้อยู่มาที่ตรงนี้
คำนวณหวย ลาวพัฒนา
เนี่ย
สูตรตำอิฐพ่อเฮงนะคะท่านผู้ชมเขาเลขเด่นเขาสามสี่
ไว้เดี๋ยวสุดละ
ที่ทำ
เลขเด่นเลขวิ่งเขาทุกนี่นะคะท่านผู้ชมมันเลขอันเก่าของอันพ่อเฮงเพิ่นเขา
ทั้งหน้าทั้ง ทั้งเลขท้ายทั้งเลขหน้า
อันหกตัวมันออกสี่อย่างก็พอ สี่สามเจ็ดห้าบ่
สี่สามเจ็ดห้า
สี่สาม
เอาเรียกซื้อเด้
สี่สามเจ็ดห้าห้าสี่สาม
ห้าสี่สามอีกบ่เอาปากกาอยู่นี่ไปใส่พอ
ผู้สองตัวล่างเขียว ผู้ตัวรับแต่ล่างคุณ
โอ้ยเดี๋ยวคนที่ลงเบียวของเจ้าไม่เขียนก่อน นี่นะคะผู้ชมพังกันมาตามตองวดสูตรตำอิฐเนาะ
เขาเคยมองขาย
แต่ว่าเลขกับเขามีงวดก่อนเนี่ยเพิ่นเขาอันเพิ่นเขาสิบ เนาะ
เท่านี้
งวดนี้เขาสามสี่บริวงกลมเขาเรียนเจ็ดออกเจ็ด
เขา
ตัว
ห้านะคะผู้ชม
ขายผู้ขายห้าร้อยสิบ่
แต่ว่าเลขวิ่นเจ้าเขาเรียกพอสี่สามศูนย์หนึ่งนั่น
เออเขา
ก็เขา
ไม่เกี่ยว ถ้าไม่ผู้
นี่
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่
ขายเหรียญห้าร้อยใช่ไหม
เออนี่
เจ็ดสามหนึ่งใช่ปะเนี่ย
คนคือว่าขายฮะ
เออข้างเทิงนั่นตัวเรียนเจ้าบันบวกลงมาได้สี่สามนี่แหม่
ตัวเรียน นี่ นี่นี่ตัว
คนคือว่าขายอีเขียวประเภทเงี้ยเขา
นี่ทั้งเครื่องนี่ก็ เป็นตัวเรียน
บ้านเขา
อืม
บ้านเขาคือว่าขาย
สี่สามศูนย์หลักหนึ่งก็มีหนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งเออมันไม่หลักเลย
มันมีหลักของมันอยู่เนาะ ไกท่านผู้ชมมันเบิ่งซะก่อนนะคะท่านผู้ชมเอางวดต่อไปเด้อนะคะทีนี้เอาพอเปิดทางเพจ
อืมมันเรียนเรียน
เปิดทางเพจด้วยวันที่แปดเด้อบัดทีนี้ พาดเขาสามงวดติดแล้วเด้ อันอีก
งวดนี้
งวดนี้ก็ล้านเปอร์เซ็นต์ให้เขา
ลั่นไปแค่นี้ก็งวดนี้ก็
ที่หกวันที่หก
แต่เบิ่งซะก่อนมาเลขเด่นมันจะได้ตัวใดเนาะ
เบิ่งแล้วกันมันเลขเรียนมันจะได้ตัวไหน
อืมคันคันเขาหาเลขเด่นได้มันกัน
เอาสุดเป็นเขาของเลย
วันที่
วันที่แปด แปดทับห้าอันเดือนแปดทับแปดนี่แหละ มือนี้ตามมาทงหน้าเด้อมือนี้ท่านผู้ชมมาดูหญ้าเขา มาดูหญ้าเขานะคะ เพราะว่าปีนี้เจ้าอายุจักปีละตัวปีนี้ อายุจักปีละปีนี้
เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเนี่ย
เจ็ดสิบสองปีเด้อพ่อเฮงนะคะท่านผู้ชม เป็นยังกิ่งสูตรคำนวณอยู่
ตัวมันออกก่อนเนาะ
อืม
ห้า สี่สาม
เลขงามเนาะ
บาทสี่คำนวณ ตัวเรียนได้บาท ทั้งหลักหน่วยหลักสิบหลักนี่แหละ ห้า สี่ สาม
ใส่เลย
เจ็ดห้าเนาะ
อืม
ข้างล่างออกเจ็ดห้าเออ
ไฟก็ติดตายพ่วงก็ได้ให้มันเป็นอะไรได้ เรียกให้มันเรียกให้บ่ ว่ามันก็ให้ไป ยาไปซื้อยาเขากินก็บ่ได้อัด มันสิเปียกน้ำฝนวิ่งใส่
อืมเก่ามากล่ะ
ก็มาแล้ว
เจ็ดเก่า ศูนย์สองนะคะตอนนี้หาเด็กเด่นก่อนเด้อนะคะท่านผู้ชม
หาตัวเด่นไม่ได้บ้าง ตัวนี้สี่ตัวกับตัวเด่นด้วยกัน
อืม
เด่นด้วยกัน
ว่าหันกับเขาสี่เรื่องหันเขาสี่สามน้องตัวหนา
นี่เลย
เขาสองลิงนะ
สองเหรียญนี่
ชุดเต็มนะคะท่านผู้ชมมันเข่าเข่ามาทุกตัว
หาตัวเด่น ชุดบัดนี้
ตัวเดียวพองวดนี่
สองมา
สองเออมาแล้วท่านผู้ชมสอง
เจ็ดก็มาอีกคือเก่า
เจ็ดมาอีกเหมือนเดิม บ่พลาดเด้อมองนี่เนาะพอ
มาผาดบัดนี้มาผาด
บ่พลาดเพราะว่าอันเลขเด่นสามตัวบ่ต้องเข้าตัวหนึ่งของเที่ยวกับเข้าสองตัว อิหยังล่ะ
หก
เออหกมาแล้ว
นี่แหละตัวเด่นชุด
อืมเด่นสุดๆนะคะงวดนี้ มีหกมีเจ็ดมีสองนะคะนะมาที่นี่เขาจะจับคู่ให้เด้อบาดนี้นะคะท่านผู้ชม
อืม จับคู่ให้ได้บัดนี้ จับคู่ให้สวยๆ
เขายากบ่ได้เลขเด่นก็ได้ค่ะเดี๋ยวเสียสีหามาได้นะคะผู้ชมกันเฮาหาเลขเด่นได้นี่มันเข้าล็อกมาโลดเลยเนาะ
เขาล็อก
เขาล็อกพอดีนะคะ
หันตัวเล่นหันหันตัวเล่นทุ่มนี่เขา ทำกับเขาล็อกมัดนู่น
เขาล็อกหมดเลยพอนะ
เด็กก็งามอยู่นี่หัวเด็กก็ได้
อืม
เฮ็ดให้ท่านผู้ชมงามๆกัน
เขาหกตัวรถเนาะพอ
ให้เขาหกตัวกัน
เขาอันสุดเต็มนะคะ บางหันก็เกือบชุดเต็มเจ็ดสี่เพิ่นให้เจ็ดสี่
นี่หมดสองศูนย์
อืมเอาใส่รถ
มันขามตัวนี้เนี่ย
ก็คำไปมาเอาใส่ผีก็ได้สองศูนย์
บ่บ่บ่อยากขามมันมันมันสิบ่เข้าหลัก
บ่ เขียนลงกลุ่มเท่าละสีแดงปากกาแดงเจ้าไงพอ
นี่ดีนี่ดีใส่นี่ก็ได้ศูนย์
เออสองศูนย์นะคะผู้ชมเพิ่นวันจะบ่เข้าหรอก
อืมมันสิบ่เข้าหลัก ตั้งตั้งตั้งสิมาสองเกียรติบาดนี้ อ้าว เออแม่นอยู่หรอก ลักเกตบัตร ถืออยู่ถืออยู่ บ้านถือว่าเขาล็อก
สองเจ็ดสองศูนย์สองเก้าเนาะ
เจ็ดเก้า
เข้าความมองนี่มันจะเก่าจะคือมีสี่ตัว
เออ
โยเป็นสองสองบ่ มาแม่นตัวแต่เก่า
เออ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 
เจ้าก็ใส่สองสอง
ลืมตัว ลืมสองสอง
มันสิขามล็อกมันดิ
อืม สองสองเนาะลืม นะ เจ็ด เจ็ดเจ็ดเนาะบ้านนี้มาเจ็ดศูนย์
นี่เจ็ดศูนย์ใส่นี่สนอกยังเจ็ดเจ็ดอยู่นี่มันสิเขาล็อกมัน
เออแม่เนาะ
โอ้ย
อืมนี่สิมันผิด
เจ็ดศูนย์นะคะท่านผู้ชม
อ่า บ้านนี้มาเจ็ดเจ็ดบ่
อืมมันสิเขาล็อกเพิ่น เอาเลขคือเบิ่นหลายแถงวัดนี่เนาะบ่แน่เด้อนะคะท่านผู้ชมเลขแต่หิ้งคือเบิ่นมาเบิ่น
มันจะเข้าตัวตัว เจ็ดเจ็ดบ้านนี้
อืม
บ้านนี้ จะมาเจ็ดสองบ่
เจ็ดสองอีกเอาลดแล้วมันบ่เป็นหยังอืม
เออแม่นมันต้องเขาล็อกเนาะแม่น
สองเจ็ดเจ็ดสองก็กลับกันได้เด้อนะคะท่านผู้ชม
เจ็ดสอง
ส่วนมากเลขเพิ่นจะออกแถวหน้าเนาะพอเนาะ
เออ
แถวทางหน้า
แถวหน้าแถวกลางออกเบิด
อืม
คือว่ามันว่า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 จะจุดตัวเด่นสามตัวนี้เขา
อืมเข้าเลยเข้าล็อก
เขาล็อกพอดี บ้านนี้
หก
ลักหก
หกเก้าก่อนมันอ๋อ
หกเก้า
หกเกตบ่เออมันเข้าล็อกมันพอดีตอนท้ายเกตเนาะ
อืม
ว่าหกศูนย์บ่
บ้านนี้หกศูนย์มันขำอ่า
อืมแต่สิ
เอาหกศูนย์มา
อืม
ได้ที่ก่อนเนาะอ๋อหกศูนย์
อืมหกศูนย์
บ้านนี้มาหกเจ็ดมา
อืม
เออเข่าคือเราได้ที่เรา
หกสองอันเนี่ยมันเจ็ดนี่
หกโอ้หกเนาะ
อืม
นี่ทีเดียว
หกเลยทั้งหน้าก็ได้บ่เป็นไร หกเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
หกเจ็ด
อืม
มันจะมาหกสองเนาะ
อืมมันจะสิเขาล็อกแถวอัน
หกสองเออเนี่ย
เลขคนเด่นหกบ่วะ นี่นะคะท่านผู้ชมหลีกเลี่ยนออกมาได้ สองเก้าสองศูนย์สองเจ็ดสองสองนะคะ เขาล็อกพอดี
ตัวเด่นมันบัด
ตัวเด่นสุดๆแต่ว่าแต่เฮงจับเลขตัวเด่นบ่เคยพลาดเด้อนะคะท่านผู้ชมคันผู้ใดอยากวิ่งอยากโลดนะคะคันว่าหลายตัวเฮาก็ไปเบิ่งตามล็อกมันเนาะ มักก็เลือกเอาเนาะพ่อเนาะเลือกตัวล็อก
มักก็เรียกเอา นี่ มันมีสิทธิ์เขาได้เบิดทุกตัวเลขเด่น
อืม
สามตัวนะ
อืม
เด่นหก
อืม
เจ็ด เอาให้สามตัวได้บ้าเนี่ย
อืม
สอง
อืมวงกลมให้เขาเจ้าตัวหนึ่ง
อืม
คันเขามันค่าเพิ่นไปวิ่งโลด
นี่นะ
ตัวเด่นสุดๆวงกลมเพิ่นเนี่ย นี่นะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เด้อนะคะท่านผู้ชม สูตรตำอิฐพ่อเฮงเลขเด่นมีหกมีเจ็ดมีสอง เด่นสุดๆสองเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าสองศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์สองเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกเจ็ด สองสองเจ็ดสองหกสองเด่นสุดๆหก ร่องสองว่ะพอ หกเจ็ดสองนะคะสามตัว
หกเจ็ดสามสามตัว
อืมแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นวงกลมไว้เด่นสุดๆคือเลขหกนะคะ
หกกับสอง
ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อนะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะสวัสดีค่ะ
แต่ว่าเจ็ดตัวนี้อ่ะ เจ็ดตัวนี้อาจอาจ เจ็ดตัวนี้อาจจะมีสิทธิ์เขาได้
อืม